เวลา 8 นาฬิกาตอนเช้าที่สำนักงานบริษัทออกแบบแห่งหนึ่งเราต้องการรู้ว่าท่านั่งแบบใดดีที่สุดสำหรับหลังของเรา ดาน่าจะทำการทดสอบให้เรากับการนั่งหลังตรงด้วยเก้าอี้มีพนักที่จัดท่านั่งให้หลังตรง โดมินิกจะทำการทดลองกับลูกบอลแพสซี่หรือบอลยิมนาสติก ทอสเทนจะนั่งสบายๆแบบที่เขาอยากนั่งการนั่งสบายๆจะเป็นการทำลายสุขภาพหรือเปล่านะ ส่วนโมนิก้าเธอจะลองยืนที่โพเดียม การทดสอบท่าต่างๆ4ท่าเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น6ชั่วโมงโดยจะทดสอบดูว่าท่าแบบใดดีต่อแผ่นหลังที่สุด และเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมด้วยนั่นคือแพทริเซีย ดีโนอิ เธอจะมาตรวจดูว่าการนั่งหรือยืนแบบใดที่จะทำให้หลังทำงานหนักและเธอก็ได้นำงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮูมติดตัวมาด้วยชิ้นหนึ่งซึ่งผลลัพธ์ทำให้เราทึ่งมาก หลังของดาน่าต้องทนรับแรงกดจำนวนถึง 5.5 บาร์ซึ่งเทียบได้กับยางรถยนต์2เส้น ลูกบอลแพสซี่แม้จะช่วยทำให้แผ่นหลังของโมนิก้ามีการเคลื่อนไหวแต่แรงกดทับก็ยังมีมากถึง 5-6 บาร์ในแต่ละท่า ถ้านั่งสบายๆแบบนี้ดูท่าจะไม่ดีต่อสุขภาพแต่ผลของมันออกมาน่าทึ่งมาก แรงกดทับเพียง 3.9 บาร์เท่านั้น ในท่านั่งสบายๆเช่นนี้ และในท่ายืนล่ะเราเชื่อกันมานานแล้วว่าการยืนจะดีต่อแผ่นหลัง แต่ว่ามีแรงกดทับถึง 4.8 บาร์เลยทีเดียว แต่สำหรับท่าที่ดีที่สุดต่อแผ่นหลังนั้นยังต้องขึ้นอยู่กับอย่างอื่นอีกด้วย
สำหรับกระดูกสันหลังท่าที่ดีที่สุดก็คือท่าที่มีการเคลื่อนไหวมากๆเพราะจะทำให้หมอนรองกระดูกได้รับแล้วก็คลายแรงไปในตัว เราจะเปรียบเทียบได้เหมือนกับฟองน้ำนะคะที่หากมีแรงกดทับน้ำออกมันก็จะแห้งค่ะจากการบีบแบบนี้นะคะ แต่หากว่าเราจุ่มลงไปในน้ำมันก็จะชุ่มค่ะ
6 ชั่วโมงผ่านไปใครรู้สึกสบายหลังที่สุด รู้สึกว่าการนั่งท่าหลังตรงแล้วก็วางเท้าบนพื้นแบบนี้ไม่ค่อยสบายเลยค่ะ
แรกๆก็รู้สึกแปลกๆในการนั่งแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรมากฮะ
ผมสบายมากเลยครับอยากจะนั่งท่าไหนเปลี่ยนท่าแบบไหนได้ทั้งนั้นเลยครับ สบายมากเลยครับการเปลี่ยนท่านั่งเนี่ยครับ
ยืนนานแล้วก็จะรู้สึกเมื่อยค่ะนานๆเข้าก็จะเมื่อยหลังแม้ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรได้บ้างก็ตามนะคะก็ยังรู้สึกเมื่อยอยู่ดีแหละค่ะมันก็ไม่ค่อยสบายตัว
ใครจะเป็นผู้ชนะเมื่อคิดรวมๆกันแล้วระหว่างการเคลื่อนไหวและแรงกดทับ น่าทึ่งที่สุดคือท่าแบบสบายๆ เอ๊ะ หมอนรองกระดูกจะปล่อยน้ำและของเสียออกมาหากมีแรงกดทับและมันก็จะดูดน้ำเข้าไปใหม่ซึ่งทำให้เซลล์สดชื่นอยู่เสมอและจะส่งผลต่อกระดูกและเนื้อเยื่อต่างๆ อันดับ2คือลูกบอลแพสซี่เนื่องจากการเคลื่อนไหวบนลูกบอลนี้และการที่ไม่มีพนักพิงหลังอาจจะทำให้เคล็ดซึ่งเป็นอันตรายได้ ผู้แพ้ก็คือการนั่งหลังตรงที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย การเคลื่อนไหวดีต่อแผ่นหลังแน่นอนสำหรับคนที่รู้สึกปวดหลังเรามีวิธีผ่อนคลายให้คุณด้วย สูดหายใจลึกๆยืดแขนไปเหนือศีรษะแล้วหายใจออกแล้วก็ก้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นมาพร้อมกับสูดหายใจ ดีที่สุดก็คือทำอย่างนี้วันละ15 ครั้งนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้